ทุกๆปีมีผู้สูงอายุกว่าหลายล้านคนทั่วโลกต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะการหกล้ม หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆแล้วมันคือสาเหตุอันดับต้นๆของการเสียชีวิตในวัยเกษียณเลยนะคะ ถึงแม้ผู้สูงวัยจะมีโรคประจำตัวที่ทำให้ต้องรักษา แต่การหกล้มเพียงครั้งเดียวก็มักกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ เช่น กระดูกสะโพกหัก ต้องผ่าตัด หรือบางรายอาจไม่สามารถกลับมาเดินได้เหมือนเดิม ลองนึกภาพตามนะคะ คุณเดินออกจากห้องน้ำ พื้นอาจจะลื่นนิดหน่อย เท้าอาจจะพลาดพลั้งไปเพียงก้าวเดียว แต่ก้าวนั้นอาจทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผู้สูงวัยจำนวนมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการสูงวัยห่างไกลหมอ หัวข้อวันนี้สำคัญมากๆสำหรับพวกเราทุกคนวัย 60 บวกค่ะ ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง เพื่อป้องกันการหกล้มไม่ให้เกิดขึ้นกับเรา มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะองค์การอนามัยโลกหรือ WHO รายงานไว้ว่าการหกล้มเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการบาดเจ็บรุนแรง และการเสียชีวิตในผู้สูงอายุค่ะ โดยเฉพาะในคนที่มีอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป การล้มครั้งหนึ่งอาจทำให้เกิดกระดูกหัก โดยเฉพาะกระดูกสะโพก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่อันตรายที่สุดค่ะ เมื่อสะโพกหัก ผู้สูงอายุมักต้องผ่าตัด พักฟื้นนาน และกว่า 50% ของคนไข้ที่สะโพกหัก จะไม่สามารถกลับมาเดินได้เหมือนเดิมอีกเลย บางรายที่เคลื่อนไหวได้คล่อง กลับต้องนอนติดเตียง และเมื่อร่างกายไม่ได้ขยับนานๆ ก็เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น แผลกดทับ ปอดติดเชื้อ หรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้าตามมาด้วยค่ะ เปรียบเทียบผู้สูงวัยก็เหมือนกับต้นไม้ต้นเล็กๆ เวลาโดนลมพัด มันยังลู่ไปมาและยืดหยุ่นได้ แต่ต้นไม้ใหญ่ที่อายุมากแล้ว เวลาล้มทีนึงอาจหักและไม่สามารถกลับมายืนตรงได้อีกเลย ร่างกายผู้สูงวัยก็คล้ายๆกัน กระดูกเปราะกว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรงกว่า เวลาเกิดอุบัติเหตุแม้เพียงเล็กน้อย ก็สร้างผลกระทบใหญ่ได้ แค่สะดุดพรมหรือก้าวพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจเปลี่ยนชีวิตได้เลย แล้วสาเหตุมีอะไรบ้างที่ทำให้ผู้สูงวัยมีความเสี่ยงต่อการหกล้ม แล้วเราควรจะป้องกันอย่างไร สาเหตุหลักๆที่ทำให้ผู้สูงวัยเสี่ยงต่อการหกล้มก็มีดังนี้ค่ะ ปัญหาด้านสายตา เวลามองไม่ชัด มองบันไดไม่ถนัด หรือกะระยะผิดพลาด ก็อาจทำให้สะดุดหรือล้มได้ง่ายค่ะ วิธีป้องกันคือ ควรตรวจสายตาเป็นประจำทุกปี เปลี่ยนแว่น เมื่อสายตาเปลี่ยน และควรมีแสงสว่างเพียงพอ โดยเฉพาะบริเวณบันไดและห้องน้ำ 2. กล้ามเนื้ออ่อนแรงและเสียการทรงตัว เมื่อกล้ามเนื้อขาและสะโพกไม่แข็งแรง ร่างกายก็ไม่มั่นคง เวลาก้าวเดินจึงล้มง่ายค่ะ การป้องกันก็คือควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดินช้าๆทุกวัน ฝึกยืนขาเดียวเกาะพนักเก้าอี้ หรือเล่นโยคะ เพื่อเสริมการทรงตัว สาเหตุข้อที่ 3 โรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ที่ทำให้ปลายประสาทชา ความดันโลหิตสูง ที่ทำให้เวียนศีรษะ หรือโรคหัวใจที่ทำให้หมดแรงง่าย วิธีป้องกันก็คือต้องควบคุมโรคประจำตัวตามที่แพทย์แนะนำ กินยาตรงเวลา และตรวจสุขภาพสม่ำเสมอค่ะ สาเหตุข้อที่ 4 การใช้ยาบางชนิด เช่น ยาลดความดัน ยานอนหลับ หรือยาคลายกังวล ที่อาจทำให้เวียนศีรษะ ง่วงซึม หรือเสียการทรงตัว การป้องกันก็คืออย่าหยุดยาเอง แต่ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเสมอค่ะ สาเหตุข้อที่ 5 สิ่งแวดล้อมภายในบ้าน บ้านที่มีพื้นลื่น พรมม้วน หรือแสงสว่างไม่เพียงพอ มักเป็นสาเหตุให้ผู้สูงวัยหกล้มได้ง่ายมากขึ้น วิธีป้องกันก็คือจัดบ้านให้ปลอดภัย เก็บของที่เกะกะออกจากทางเดิน ติดราวจับห้องน้ำและบันได ปูแผ่นกันลื่น และเพิ่มไฟส่องสว่างในบริเวณที่จำเป็น สำหรับคนที่เคยล้มมาแล้วต้องให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ เพราะโอกาสที่จะล้มซ้ำมีสูงกว่าคนที่ยังไม่เคยล้มเลย สิ่งที่ต้องทำก็คือ ไปตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงว่าล้มเพราะอะไร เช่น เวียนศีรษะจากยา กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือปัญหาสายตา ต้องฟื้นฟูร่างกายให้เร็วที่สุด ยิ่งล้มแล้วนอนพักนาน ร่างกายยิ่งอ่อนแรงลงไปอีก ปรับสภาพแวดล้อมรอบตัวทันที เช่น จัดบ้านใหม่ ติดราวจับ หรือใช้ไม้เท้าเพื่อเพิ่มความมั่นใจเวลาเดินค่ะ แต่อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือใจค่ะ หลายคนพอล้มครั้งหนึ่งแล้ว เกิดความกลัวไม่กล้าเดิน ไม่กล้าออกไปไหน รู้สึกว่าตัวเองไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เสียความมั่นใจ ก็เลยหลีกเลี่ยงกิจกรรมต่างๆ เราเรียกภาวะนี้ว่า fear of falling หรือความกลัวว่าจะล้มอีก ซึ่งเป็นปัญหาที่เจอบ่อยในผู้สูงวัย บางครั้งความกลัวนี้เองที่อันตราย เพราะยิ่งไม่ขยับ ไม่เดิน ร่างกายก็จะยิ่งอ่อนแรงลง และทำให้เสี่ยงต่อการล้มมากขึ้นไปอีกค่ะ ดังนั้นนอกจากดูแลร่างกายและปรับสภาพแวดล้อมแล้ว สิ่งที่สำคัญมากคือการให้กำลังใจ และความมั่นใจว่าการล้มหนึ่งครั้งไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจบลง แต่คือสัญญาณให้เราเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันดูแล เพราะเมื่อผู้สูงวัยไม่กล้าเคลื่อนไหว ร่างกายก็จะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ กล้ามเนื้อยิ่งฝ่อ การทรงตัวยิ่งเสียสมดุล และสุดท้ายก็กลับมามีโอกาสหกล้มมากขึ้นอีก และอย่าอายที่จะใช้ไม้เท้าหรืออุปกรณ์ช่วยเดิน มันไม่ใช่เครื่องหมายของความแก่ แต่เป็นเพื่อนที่ช่วยให้เรายืนได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยค่ะ และที่สำคัญต้องรักษาทัศนคติให้สดใส ดร. Shigeaki Hinohara แพทย์ชาวญี่ปุ่นที่มีอายุยืนยาวถึง 105 ปี ท่านบอกว่า การเคลื่อนไหวคือชีวิต ท่านย้ำเสมอว่า ความลับของการมีชีวิตยืนยาว คือการลุกขึ้นขยับร่างกายทุกวัน ไม้เท้าไม่ได้ทำให้เราแก่ขึ้น แต่ทำให้เรามีอิสระนานขึ้น แม้เราจะก้าวช้าลง แต่ก้าวที่มั่นคง ก็ยังทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และไม่ต้องกลัวการหกล้มเกินไป แค่เรายอมรับความจริงว่าร่างกายเราอาจเปลี่ยนไปบ้าง แต่เรายังสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าได้ ถ้าเดินช้าลงก็ไม่เป็นไร ช้าอย่างมั่นคงดีกว่าล้มนะคะ การป้องกันการหกล้มไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลย ลองสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย และใส่ใจกับร่างกายและจิตใจของเราเอง พรเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมลองปรับทีละนิด ชีวิตเราก็จะปลอดภัยและแข็งแรงขึ้นค่ะ และนั่นแหละค่ะคือความหมายของชื่อรายการนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสูงวัยห่างไกลหมอด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ